สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการลุย FUT Champs ใน ไอ ดี หลักของผมเองนะครับ กับทีม Full Card Icon Greats of the Game ไม่ว่าจะเป็นเวนรูนี่ ลุยฟิโก้ อเล็กซานเดอร์เดลเปียโร อันเดรเปียโร พาทริกเวียร่า โรเบโตคาร์ลอส เนมันยาวิดิกส์ มาคอสกาฟู อีเคคาซิยะ และตัวสำรองที่สับเล่นในเกมถัดไปอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นซาบี้อลอนโซ ยันยูกาซัมมอตท่า จาวิลสเนตติ ซาวีเฮอร์นันเดส คาริโอ มาคิซิโอ ริคาโด คาวาโย คาร์ลอส เตเวส แอชลีโค เดซายี่ แล้วก็คาเลส ปูโย เกิน สิบห้า ตัวไปเลยในคลิปวันนี้ ไม่รู้ว่าตัวแถวล่างจะได้เล่นเยอะไหมนะ แล้วก็ตัวข้างบนเนี่ยบางตัวก็อาจจะมีสักห้าเกมอะไรเงี้ยหมด เดี๋ยวก็สับเปลี่ยนไปหลายๆตัวก็จะเป็นการ เอ เอส บี ซี ด้วยก็ถือว่าเป็นคลิปรีวิวแบบคร่าวๆเล่นชิวๆเหมือนเดิมเหมือนคลิปรอบที่แล้วที่ได้ลงไว้ในช่องนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยเพราะว่ารอบนี้ถ้าเพื่อนๆไลค์คอมเมนต์กันเยอะมันปิดการมองเห็นแต่ผมไม่ได้หรอก YouTube ก็ช่วยกันหน่อยละกันนะ เดี๋ยวไปลุยเล่นกันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ มาแล้วตาแรก ไหน อู้ ทีมฝั่งนู้น <laughs> ลองหนได้จะด้วย บุกเข้าไปเป็นชุดๆก็ยังไม่ได้นะครับ เดลเบโลมาเวนรูนี่ ลูกแรกของคลิปวันนี้ มา วิ่งมา โคตรเท่ โอ้ my god เอจัด ฟิโก้ อุ้ย ฟิโก้ ฟิโก้ก็ไม่เข้าลูกนี้นะครับอุ้ยก็ไม่โอเคอยู่นะ แต่ว่าพอบอกว่าราคาค่าทำประมาณเกือบเกือบสองล้านมันเลยไม่คุ้มไง แต่ถ้าประมาณสักห้าแสนนะผมว่าไม่น่าจะได้อยู่แล้วตัวเนี้ยอุ้ยเดลเปโล มันแพงไปไง เรื่องของเรื่อง โอ้ปุ๊บปุ๊บ อุ้ยเดลเปียโลบุกเป็นชุดนะครับ อ่ะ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  อ่ะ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 แฮร์รี่เคน รู้มือกันอยู่อุ้ยเวียร่าสวย อืม โอ้แฮร์รี่เคนแม่งโดนผมคงกำเนิดอีกละ <laughs> กานาโชฟิโก้ อู้ได้ลุ้นนะครับยานโอบลักเซฟไม่หยุด ยัดกลับเข้ามา อันเดเปียโลโลหนึ่งทีตัดเข้ามายิงโอ้โหงานโอบลักงานชุกบอกเลย แต่ก็ไม่เข้าสักลูกหนึ่งเลยตายละทำอะไรของผมเนี่ย เปียโล ตั้งเป้ามาให้กับกานาโช ก็ยังไม่เข้าอีก ฟิโก้ตัดอวัดกลับมาลูนี่หมุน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 ไปหมุนมาหมูผิวหมูผิวโอเค สองเท้าอยู่แล้ว เย้ ผมก็อยากได้นะอยากได้ทุกตัวเลยการ เอส บี ซี แต่ผมไม่ได้มีการไม่จำกัดไง ถ้าผมมีการไม่จำกัดผมก็จะทำเก็บไว้แม่งทุกตัวเลย การมันสวย เอ๊ะผมบอกแล้วไง เอาไอ้แครี่เคมายิงผมไม่ได้หรอก เดลเปโล ฟิโก้โอ้โหสวยครับอเล็กซานเดอร์เดลเปียโรเดลเปียโร เดลเปียโรตัดเข้ากรอบเขตโทษขออนุญาตจบเองได้ไหมอุ้ย จริงๆนะส่งนะแต่ผมอยากยิงนะ โอเควีดิก เมื่อดิได้ทั้งวันอะ โรเบโตคาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอสลาผิดทองขึ้นขึ้นลาผิดทองขึ้นแล้วเปิดมา เฮ้ยบอลลอยมาถึงคาฟูฟิโก้โอเค <laughs> let's go ลูนี่โหดจัดเพื่อนๆ โอ้โห finish shot ก็ได้ ลูกที่สี่ <laughs> Mister Automatic ไปแล้วขอเตะบอลออกเลยเจอรูนี่ลูกนี้ไป เย้ ตาที่สองไปต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ let's go
Yeah, they played well in the last game, but they need to match that performance today.
มา มามา
It should be a good game, this one.
ตาเมื่อกี้อาจจะบอกว่าพิสูจน์อะไรไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันถือว่าไม่ตึงอ่ะต้องรอเจอคู่ต่อสู้ตึงๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ทดสอบว่าการ์ดมันดีจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมจุดโทษ นี่กะจะเอาเหลี่ยมก่อนเลยอะ มึงมาดิคาร์ลอสอุ๊ย รู้ทันกันอยู่ เออทุ่มไกลวะ ทุ่มไกลทุ่มไกลโอ้โหได้ดิ
There has to be a goal here.
แป ง ปิกโก้มันรู้ทันกันไง นี่ไงวิเอล่ามีจิ้งจอกเพื่อนๆต้องการอะไรกับกองกลางอีกตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วมีจิ้งจอกอีก เรื่องเงียบ The Boss นี่เอ้ยคาร์ลอสผมดักสวยวะ เปโล คาร์ลอสเติมหน่อย เติมหน่อยสบันขนาดไหนอยากรู้ โอ้โหถึงก็ต้องเสียบเลยนะเทน
Carlos on the flank in space.
อินวิซีพาร์ต กานาโช ลูนี่บอกให้คนอื่นยิงบ้างแต่ให้ผมยิงคนเดียวได้ไง อืมเล่นกันเป็นทีม อุ้ยดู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  อ่า Mister Automatic โอ้โหเอาอีกแล้ว ไม่ได้บังคับอะไรเลยผมจำได้ว่าผมเคยมีวิเอล่าเล่นต้นตู้เหนือภาคยี่สิบสองอะ ภาคยี่สิบสองถ้าใครทันเล่น วิเอล่าตัว Moment เนี่ยแปลว่าคุณก็เล่นเกมนี้มานานเหมือนกันแล้วนะ ตัว Moment ตอนนั้นน่าจะ stat ประมาณเก้าสิบสองหรือเก้าสิบสามนี่แหละผมเล่นเป็นพันเกมเลยตอนนั้นนะแม่งโคตรเก่งอะเป็นการ เอ บี ซี ตอนนั้นผมจำได้ว่าราคาค่าทำอะเกือบ สอง เอ็ม อะ แล้วมันมาพร้อมๆกับมันดีนี่ผมจำได้เลยว่าผมเล่นกับเพื่อนผมอยู่ เติมกันอะเติมทำกันอย่างเดียวอะของนั้นต้องพอได้สองตัวนั้นมาแล้วแบบชีวิตดีขึ้นเยอะเลยอะ แบบฟุตชง FUT Champ อะไรคือสบายเลยอะนึกถึงตอนนั้นนี่นี่เป็น good old days เลยนะเนี่ย
Yes, it's been really energetic.
แต่ภาคยี่สิบสามไม่ได้เล่นเลยแทบไม่ได้เล่นเลย เปิดไม่ได้ด้วยมันไม่มี เอส บี ซี มาให้ทำไงถ้าไม่มี เอส บี ซี ไม่มาก็ไม่ค่อยได้
Well, able to close down the shot.
ซื้อก็แพงแพง นี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยอยากได้อะทำไงดีวะเนี่ย
Piece of defending.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอาจจะเปิดได้ก็ได้วันนี้
No nonsense clearance.
เฮ้ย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  เฮ้ยทิวเวล่า โอ้โห ดูนี่นี่เล่นเกมรับดีเหมือนกันนะเนี่ยมาทดสอบลูกเตะมุมกันหน่อยว่าผมเปิดผมเตะมุมเก่งขึ้นแล้วหรือยัง มาดูกันแล้วเรามีกองกลางที่มี dead ball อย่างนี้ ทำเป็นเล็งนานๆไปงั้นแหละ มึงโดนกู อ้าวทำสี่ท่ามึงอะวันไหน
Well, here's the replay.
ทำไมไม่ทำล่ะเพื่อน
Well with the quality header.
เย้ผมเตะมุมเก่งขึ้นมานิดนึงแล้วเพื่อนๆ
Makes it look so easy. It's a lovely goal.
หรือว่าเป็นเพราะเปียโล ก่อนนี้ผมเปิดไม่ดีเพราะผมไม่ค่อยเข้าเพราะผมไม่มีเปียโลปะ เกี่ยวเหรอไปดิ ไปดิ นู่นกานาโชเลย พักอกอ่า อุ๊ยเรียบร้อยหลังผมเข้าบอลพ่วนหมดเลยสองตัว นะจังหวะฉายคาซิยะแล้ว อ่า อ่าไม่เหลือบากกว่าเลย จริงๆมันยิงไม่ค่อยดีด้วยนะ
How creative can they be?
ผิวบอกแล้วบางคนเขาไม่ค่อยคิดหรอกมั้งว่าเราจะเอารูนี่ทำอะไรแบบเนี้ย
Well, just look at the defending
เลี้ยงบอลติดเท้าเหมือนกันนะเนี่ย
Don't read the danger. It's a poor
แต่ trait มันไม่ค่อยดีเพื่อนๆ trait มันไม่เหมาะ ถ้าเราจะเอามาเล่นเบอร์เก้าเราไม่ได้อยากได้ long ball ไง อย่างน้อยถ้าเป็นส่งทะลุช่องก็ยังดีกว่าใช่ปะมี finesse shot กับ power shot อะที่ได้อะส่วน dead ball ถามว่าต้องการไหมก็ยังไม่ค่อยนะ
Ambitious effort. I'll tell you what, that didn't miss by much.
อื ม
Well, Derek, this has been
แมตช์พิเศษเหรอ อ๋อ ได้เลย
They've created numerous chances.
อุ้ย
Oh, wait a minute.
อุ้ย
They could be in here.
อุ้ย แจกให้กูเองนะเพื่อน มึงแจกให้กูเองนะ ตาต่อไปนะครับเพื่อนๆ ผมจะเปลี่ยนนักเตะนิดหน่อยนะ ก็จะมีเอาฟิโก้ถอยมาเล่นกลางแทน เอาเตเวสมาเล่นปีกขวานะ มาคิซิโอแทนเปียโล แล้วก็เปลี่ยนฟูลแบ็กซ้ายขวานะครับ เป็นซานิติเล่นขวาซัมมอท่าฝั่งซ้ายบ้างนะครับเพื่อนๆ ที่เราเปลี่ยน line up กันนิดหน่อยไงซัมมอท่าซานิตินะครับมาคิซิโอลงมา มีเตเวสนะครับ มาเล่นปีกขวา ฟิโก้ถอยไปเล่นกลาง ส่วนตัวหลักที่เป็นตัว top ๆก็ยังอยู่กันครบหมดนะครับ
Alongside Nemanja Vidic in central defence. Claudio Marchisio plays. Genuine chance. Really committed defending.
มา
Great attacking play.
รูนี่หนึ่งศูนย์ครับ มาดิเจ็ดนาที นี่ยังบินเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห ตามซาก้าไม่ทันนะแซม อู้วิดิกมาบล็อก
Surely had to go in, but marvellous defending. Corner kick forthcoming.
อู้โอ้โห สูตรไหนเนี่ย เปิดมาแล้ว power shot เลยนะครับ ยังเอา
Who's going to get on the end of it? A no-nonsense defensive clearance. Fruitful looking attack. Foden. The save was
โอเค คาซิยัส
Trying to offer them up.
โอ้โห คาซิยัสลูกนี้ปล่อยผ่านไปได้ยังไงนั่นนะ
Tevez.
มาดิ ตีเสมออีกรอบนะครับ โหนี่ มาดิ เตเวส อืม <laughs> จอบท่าหัวเวสบอลมันมาก ไปต่ออีกหนึ่งเกมนะครับ นักเตะตัวโลส่วนใหญ่เนี่ยก็หมดจำนวนเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ได้เปลี่ยน line up มานิดนึงนะ มีมุลเลอร์ซันนิติ แอชลีย์โค นะครับ มีเตเวสนะครับ มาคิซิโอ อะไรอย่างเงี้ยลงมาเปลี่ยนด้วย แอชลีย์โค มาใหม่มาใหม่ สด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 
What can they do from this position?
มุลเลอร์ครั้งแรกเข้าเลยนะครับสี่นาทีเท่านั้นไอ้ลูกระเบิดแก๊สมุลเลอร์
And that is going to be a free kick. Zanetti. Good looking sequence.
โอเคเบอร์เก้าคนนี้จบสกอร์ให้ได้แบบง้างสองครั้งเข้าสองลูกอ่ะ เออ นี่ไง นิยามของเบอร์เก้าจับยิงจับยิงง่ายๆ
De Paul.
คนอื่นก็พาบอลเข้ามากันเองดิ มุลเลอร์ก็จบสกอร์อย่างเดียว อู the boss Mister Automatic
And able to skip past her marker.
ผ่านละ อุ้ยปีเตอร์เช็คขอบคุณครับ
Chance to cross. Could get themselves back into it.
อู้ เราแรกกลับมาสองหนึ่งครับ โอ้โหเตเวส step over พุ่งพุ่ง หืมดีจริงๆ พุ่งมาก quick first step ขึ้น ผมว่าเล่นปีกขวาดีเลยนะเตเวสผมเคยเอาไปเล่นเบอร์เก้าแล้วมันไม่มี finesse shot แล้วมันยิงลำบากแล้วมันไม่ได้สองเท้าด้วยไงตอนนี้กองหน้าผมว่าไงก็ต้องสองเท้าก่อนนะเพื่อนๆ
Well, there's an example of how to press high up.
โอ้โหถ้าสี่ไปนะจบเลยนะนั่นน่ะ เออ
And one minute of stoppage time has been added on.
ไม่ล้ำเหรอจริงปะเนี่ย อ่าไม่ทำไมไม่ล้ำวะโอ้ไม่ โอ้ my god หลุดไกลเกินไม่รู้จะกันยังไงแล้วครับ
Carlos Tevez.
โอ้โห เอ๊มึงมาดิ เตเวสไว้ วู้เตเวสแบก เกมนี้คือเกมของเขาเลยนะครับ
Gianluca Zambrotta. Well, good run and good ball control.
โอ้โหกันนะโชชนคานอีกครับลูกนี้เกือบสวยไปต่ออีกหนึ่งตานะครับ Let's go โอ้โหทำไมทีมนี้มันจัดเป็นทีมฟูลบอลโลกแบบนี้เนี่ยสวยมากคุมโทนมาเขียวฟ้าทั้งเกือบทั้งทั้งทีมอะ
Now in a more than decent
ไอเวสอีกแล้วนะครับ มาดิ
Tevez. Well, that is how to play advantage. Well, it's a decent looking attack, this.
มาดิ Let's go มาดิ เดลเปียโรสวยมาก ตาต่อไปนะครับเพื่อนๆ ผมได้รีวิวทีมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ test ไปครบๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นฮูโก้ซานเชสอ่าชาบี้เฮอร์นันเดสชาบี้อลอนโซนะครับซัมบอท่าริคาโดคาวาโยแล้วก็มาเคลเดซายีจะเป็นนักเตะที่ผมจะใช้ในเกมถัดไปด้วยนะอ่ะไปเลยกันเลย let's go let's go กดข้ามทีมมาเลยนะ ไม่ดูด้วยฝั่งนู้นมาเลยมาเลยมาเลย นักเตะที่ผมเล่นในเกมวันนี้อาจจะดู drop กว่าชุดตอนต้นเนาะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวใช้งานและเพื่อนๆน่าจะเปิดกันได้เยอะก็เผื่ออยากมาดูฟอร์มก็อ่ะจัดไปโดยเฉพาะฮูโก้ซานเชสเนี่ย ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยเพราะผมลองไปแล้ว ตัวนี้ผมชอบมาก เอามาเล่นปีกซ้ายแบบสวยๆแล้วราคาตอนนี้คือห้าหมื่นเนี่ย <laughs> ดีดีครับเนี่ยยิงเลยฮูโก้ซานเชสยิงก่อนใครเลย จริงๆ อุ้ย โอ้โดนตีเสมอแล้ว
Well, you sense it's just a matter of time before they do score, Derek.
โอเค โอเค
They've been piling on the pressure now and really should be ahead in this one.
Yes, in the mood to exert more pressure.
โอ้โห แกมุลเลอร์ โคตรเดือด โคตรเดือด บอกเลย ยิงคมมาก
Possession changing hands.
มาดิ
Müller, can he take the chance?
โอ้โห เต็มข้อดีว่ะเพื่อนๆ สวย
And in the right position to read it.
น้าแซมสวยครับ
Tevez.
เอเวส step over พุ่งๆ และยิงเต็มข้อเหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นลูกที่สี่ปุ๊บ home run หน่อย มาดิ เอเทเนีย เปิดไซก้อยมาให้ซัมบอท่าสวยครับซัมบอท่าวิ่งเติมเปิด space ขึ้นมา หนีเจมแมดิสันไปได้อีกหนึ่งตัว ไหลมาเดลเปโล เปโล เตเวส มุลเลอร์ extra pass มา อูฮูโก้ แล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังเข้าอีก <laughs> extra pass โอเค ไปต่อ ต่อกันเลยครับเพื่อนๆ อีกสักสองตาแล้วกันนะสำหรับคลิปวันนี้ let's go กดข้ามทีมมาเหมือนเดิมนะครับ
What a nervy ninety minutes this will be. They just need one.
เฮ้ยเอ้ย
On to Cole.
แอชลีย์โคยกมาให้กับแกมูลเลอร์นะครับนาทีที่สาม ลองปฏิหารกันหน่อย
Between the posts, Gheorghe Hagi starts alongside Adrian
โอ้โห คมมากเพื่อนๆโคตรไกลเลยนะเนี่ย
They've just got to keep their focus now.
ไกลมากแล้วผมยิงแป๊กเหมือนแป๊กๆด้วยนะช็อตแรกอะมันยิงติดไงแล้วบอลมันเข้ามาอีกทีนึง
He's so far out when he strikes it. He couldn't have hit that any better.
ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมใช้ finesse shot ให้คุ้มเนาะผมว่าถ้าตัวไหนมี finesse shot ทองเนี่ยช่วยได้เยอะจริงๆนะครับอย่าลืมเอา finesse ทองไปลองใช้ดูนะแล้วฝึกยิงเขียวด้วยก็ถ้าฝึกยิงเขียวเป็นอีกด้วยนะผมบอกเลยว่าโอกาสเข้าค่อนข้างสูงมากๆเลย อาจจะต้องมีตัว finesse ทองไว้สักสองสองสองตัวผมว่ากำลังดี ปีกซ้ายถ้ามีได้ก็ดีปีกซ้ายปีกขวาหรือจะเป็นกลางรุกหรือกองหน้าก็ได้นะครับที่เป็น สี่ตัวในเกมรุกของเราเนาะหน้าหนึ่งกลางหนึ่งกลางรุกหนึ่งปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยถ้ามี finesse shot กันหรือจะบางคนเขาใส่แบบมีหมดเลยสี่ตัวก็มีนะครับถ้าถ้าสาย finesse shot ซึ่งมันจะเป็นสไตล์ที่ผมก็ชอบเล่นนะส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ได้เล่นบอลโยนเท่าไหร่แต่บางคนเขาจะเล่นบอลสไตล์ aerial อย่างเงี้ยมันก็มีนะครับอันนี้เพื่อนๆขนาดไหนก็ลองกันดูเนาะ
Del Piero.
อะไรวะ โคโคเลยเดเปโลบอกโคเลยลูกนี้งงไปหมด
It's with Del Piero. And it's through here.
โอ้โห smooth มากเลยเนาะฮูโก้เพื่อนๆ
It's gone in! And now a chance for them to
ดีจัดฮูโก้ซานเชสอย่าลืมซื้อไปเล่นกันนะ แต่นักเตะพวกนี้ก็อีกอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือค่า chem ด้วยนะเพื่อนๆถึงแม้ว่าการ์ดไอคอนมันจะลงตำแหน่งปุ๊บแล้วมัน chem เต็มเลยสามจุดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าค่าเคมีของนักเตะเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆผมพยายามจะย้ำเรื่อยๆเพราะไม่อยากให้เพื่อนๆลืมจริงๆอย่างฮูโก้ซานเชสถ้าไม่ได้ใส่ chem ฮอกเนี่ยอาจจะไม่ได้โหดขนาดนี้ก็ได้นะครับ
Sanchez.
การ์ดไอคอนหลายๆใบคือโหดมากเลยอ่ะเพื่อนๆถ้ายิ่งถ้าใครเล่นมาแบบตั้งแต่ต้นๆเนี่ยยังไม่เคยแบบ แบบไม่ได้เล่นมาหลายๆเดือนอ่ะผมบอกเลยว่าถ้ากลับมาเล่นช่วงเนี้ยการ์ดมันค่อนข้างจะเล่นสนุกมากๆเลยครับ
Gakpo.
อย่างช่วง ที เอส อ่ะก็คงมีหลายๆคนที่แบบไม่ได้เล่นการ์ดไอคอนกันนานนะพอ promo นี้มันกลับมา ก็ต้องยอมรับเลยว่าทำให้เล่นแล้วสนุกขึ้นเยอะแล้วแบบอยากจะ login เข้ามาทำ quest อยากจะ grinding หาแพ็คเพื่อลุ้นหาตัวไอคอนจริงๆอ่ะ
Del Piero. And delivery. Still a chance. And he clears the danger.
Well, he stopped them in their tracks. Oh, super piece of play. It might be.
โอ้โห ชาบี้เฮอร์นันเดสบอกขอมีบทด้วยได้ไหม ผมไม่ได้ลงบ่อย ผมขอมีบทด้วยได้ไหม เออ
My goodness.
ซิงเก้าเก้าโว้ย แล้วการมันมีสี่ trait คือมันช่วยได้เยอะไง ถึงแบบเออบางทีสี่ trait มี technical มี long ball ใส่เข้ามา มีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย มันก็แบบเออพอได้ใช้ตัว Play Style Plus มันก็ช่วยให้นักเตะเนี่ยดูดีขึ้นจริงๆนะครับ อืมเดซยี่
In position to take it away.
นี่ทดสอบเกมรับกันด้วย นึกว่าจะเกมรุกอย่างเดียวที่ไหนล่ะ นี่แอชลีย์โคไหมนี่โชว์กันเป็นแบ็คที่มี rapid หน่อย เร็วกว่าซัมโบท่านะ ถ้ายืนยืนคู่กันอะ
And played in. He's got acres of space.
เป็น connection ของแบ็คซ้ายโอ้ แบ็คซ้ายกับแบ็คขวา connection
Good high press.
สูงกันหน่อยครับ การจะตัดบอลได้ไหม โอเค
Zambrotta. And here's Del Piero.
เฮ้ยลูกนี้สวย แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมตรงชาบี้อลอนโซมา แล้วมันมาถึงชาบี้เฮอร์นันเดสได้เพื่อนๆ เหมือนเป็น first touch pass อะสวยมากเลยอะแล้วจับมาเข้าซ้ายซาบี้เฮอร์นันเดสยิงอย่างเอา <laughs> มาครับ จะเป็นตาสุดท้ายหรือเปล่าสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวมาดูกันกดข้ามทีมไปเหมือนเดิมเลย ผมก็ได้เปลี่ยนนักเตะนิดนึงนะ ตาตานี้มีแม็กมานามานะครับ มีเปียโลกลับมาคู่ฟูลแบ็กผมใช้เป็นคาร์ลอสกับ เอ่อซัมบอท่านะครับสำหรับเกมนี้ เอาจริง line up มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะ test ได้เป็นตัวๆเลย แม็กมานามา นเฮ้ย เอาด้วยนะครับ นี่ลงตำแหน่งที่เตเวสเล่นเลยนะปีกขวานะครับ ยิงคมอยู่นะเพื่อนๆสำหรับการง้างครั้งแรก
Now sliding in field. And the referee playing advantage.
มีกระโดดข้ามหัวใส่ผมซะด้วย
McManaman.
อู้ฮูฮูฮู แม็กมานามาเน่ เล่นได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆถ้าได้พวกใหม่ๆนะ ผมว่าแบบชัวร์กลางลุกปีกขวาได้ใส่เคมฮอกไปรับจบ
Richarlison.
เพราะตอนนี้มันใส่เก้าสี่แล้วไง เพราะมันอัพมาอังกฤษยิงสองลูก
James Maddison. And he read it superbly.
วิดิช คาร์ลอส เปโล ซานเชส มุลเลอร์ แม็กวานามาน มุลเลอร์ ซานเชส คาร์ลอส เซเวอร์ โอ้โห มากันเป็นแผงสวยมาก คือนามุลเลอร์อีกทีนึง แฮบี้อลอนโซให้กับอันเดเปียโลพลิกและยิงสวยมากครับลูกนี้ เป็นการเซตมาที่ดีจริง
Just trying to drive her team forward here.
Go to plan in the end. McManaman. And it's a quality pass.
มาดิ
McManaman.
โอ้โหแม็กวานามาแม่งแฮตทริกว่ะเพื่อนๆ จริงแม็กวานามาแม่งของดีว่ะ
Just can't stop him today.
ผมเพิ่งลองนี่แหละ ของดีของดีครับ อาเนติโอเค
Cuts it back.
โอเคเราแรกกลับมาลูกหนึ่งครับสี่หนึ่ง
Yes, exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
โเทคนิคอลหน่อยแม็กมานามาน
McManaman. Pulls it back. And the keeper's hand
อื้อหื อเต็มข้อดีจริงๆนะครับแต่ไม่เข้า
Fair to say, Stuart, your thoughts?
Well, when they play like this, they're such a good team to watch. Their passing, movement and finishing have been
โอ้โห อลอนโซเปิดมาสวยๆ
They continue to play at this pace for the rest of the game.
Oh, Stuart, opportunity here.
โอ้โห
Giving his team
อูโก้มา มุลเลอร์รับจบให้อีกลูกที่ห้า
celebrating.
โอเคแหละ
James Maddison. There to take it away. Hugo Sanchez. Return to Müller.
จบลูกที่หก เดลเวโลเข้าซ้ายแล้วปั่นได้เลย finesse shot ทองกับกลางลุกที่ถ้ามีนี่มันดีจริงๆไปแล้วโอเค
Situation.
น่าจะพอแล้วล่ะเนาะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวไปสรุปกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างโอเคครับเพื่อนๆและสำหรับคลิปการ test นักเตะการ์ด Greats of the Game Icon ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะวันนี้ก็ได้เล่นไปหลากหลายทีมนะหลากหลายเกมมากๆนะครับเพื่อนๆได้ลองเล่นเกือบจะครบทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกวัยรุ่น เอส บี ซี ที่หมดไปทั้งช่วงต้นคาฟูรูนี่ฟิโก้คาซิยานะครับหรือจะเป็นพวกแก๊งฮีโร่วันนี้ก็ได้เล่นกันหลายใบคาวาโยเตเวสแม็กมานามานวัยรุ่นไอคอนนะมุลเลอร์ที่มาแบกตอนต้นนะครับเดลเปียโลซาบี้เดซายี่ฟูลแบ็กนี่เล่นไปทั้งสองคู่นะคาฟูไซติแซมบอท่าโรเบโตคาร์ลอสแอชลีโคนี่กี่ตัวแล้ววะ <laughs> ห้าตัวได้แล้วมั้งนะครับแล้วไหนจะเป็นซาบี้อลอนโซวิเอล่าเปียโลที่เล่นอีกวีดิตอีกนะครับหวังว่าจะได้เห็นไฮไลท์การเล่นกันแบบจัดเต็มนะสำหรับในช่วงเทศกาล Greats of the Game Icon นะครับเพื่อนๆผมว่า promo หน้าน่าจะยังไม่มีการ์ดไอคอนเลยนะไม่แน่ใจว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่แล้วก็ week หน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นการ์ด พี ที จี Path to Glory ที่เป็นการ์ดสีเขียวที่อัพ stat ได้ถ้าเป็นแชมป์อะไรพวกนั้นเนี่ยเป็นทีมสองมามีนักเตะตึงๆที่มีกำลังมีข่าวว่าจะมาอีกเพียบเลยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีโอกาสอีกจะลองจัดทีมฟูๆแบบนี้ในดีหลักมาเล่นเป็นคลิปแบบนี้อีกถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะอย่าลืมลองซื้อการ์ดพวกนี้ไปเสริมทีมดูนะดูถ้าเกิดไม่รู้จะใส่เคมอะไรก็ดูจากที่ผมใส่ในวันนี้ก็ได้วันนี้ผมได้ลองเล่น ไปหลายตัวก็ลองใช้ตามตามกันมาก็ได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีในช่วงเทศกาล Greats of the Game Icon ทีมสองนะผมยังไม่ได้ตัวที่ผมอยากได้เลย ไม่ว่าจะเป็น The King เทเรองรีพาทิกเวล่าอย่างมันดีนี่อย่างเงี้ยที่ผมอยากได้มากๆ ก็ยังไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวจะลองสู้ให้เต็มที่ และจะได้มีนักเตะดีๆ ไว้เล่นในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของเกมภาคนี้หน่อย ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด subscribe ให้ผมหน่อยนะตัวนี้เส้นทาง สามหมื่น sub ก็ไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ และก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้ว ยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ